สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอปลาปาก ประจำเดือนมกราคม 2565 4 มกราคม 2565 นายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปลาปาก ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานจัดทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2/2564 ณ ห้องประชุม กศน.จังหวัดนครพนม 5 มกราคม 2565 กศน.อำเภอปลาปาก นำโดยนายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการ กศน. พร้อมบุคลากร สวัสดีปีใหม่นายอำเภอปลาปาก เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2565 7 มกราคม 2565 นายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการ กศน. นิเทศติดตามบ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการอ่านของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยมุ่งหวังให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่าน 11 มกราคม 2565 นายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการ กศน. พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมประชุมออนไลน์ผ่านระบบ Google Meet ประจำเดือนครั้งที่ 1/2565 สำนักงาน กศน. จังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 มกราคม 2565 บุคลากร กศน. อำเภอปลาปาก เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำเครื่องมือวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2/2564 รายวิชาบังคับ เลือกบังคับ วิชาเลือกและสอบซ่อม ณ ห้องประชุมศรีโคตรบูรณ์ สำนักงาน กศน. จังหวัดนครพนม 11 มกราคม 2565 นายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการ กศน. นิเทศติดตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำไม้กวาดจากแขม จำนวน 40 ชั่วโมง ณ บ้านถาวร หมู่ 6 ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม 13 มกราคม 2565 นายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการ กศน. นิเทศติดตามศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการสานตะกร้าหวายเทียม ณ บ้านนกเหาะน้อย หมู่ 5 ตำบลโคกสูง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม 17 มกราคม 2565 นายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการ กศน. ประชุมครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอปลาปาก ตำบลปลาปาก อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม 18 มกราคม 2565 กศน. อำเภอปลาปาก จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ กศน. ตำบลทั้ง 8 แห่ง 20 มกราคม 2565 นายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการ กศน. เข้าร่วมเป็นเกียรติในการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสีทน ในการนี้ กศน. ได้นำผลผลิตโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการแปรรูปผ้าขาวม้า และการสานตะกร้าหวายเทียม มาจัดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของ กศน. ด้วย ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มกราคม 2565 กศน.อำเภอปลาปากจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการจิตอาสาพัฒนากศน.เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อบำเพ็ญประโยชน์สนองพระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้นำนักศึกษากศน.ดำเนินงานปรับปรุงและพัฒนากศน.ตำบลทั้ง 8 แห่ง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต และเป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสาร 25 มกราคม 2565 กศน.อำเภอปลาปาก นำโดยนายสมพันธ์ นั่นอุดร ผู้อำนวยการกศน.พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากศน.อำเภอ กศน.งามตาประชาชื่นใจ เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามตามนโยบายหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ณ บริเวณกศน.อำเภอปลาปาก 26 มกราคม 2565 กศน.อำเภอปลาปาก จัดโครงการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี 2565 กิจกรรมการสายคล้องแมส กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรอบรู้จังหวัดนครพนม และการเรียนรู้การทำวุ้นแฟนซีให้แก่ผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ โดยได้รับการนิเทศจากนายสมพันธ์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการกศน. ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านโคกสูง ตำบลโคกสูง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ 27-28 มกราคม 2565 กศน.อำเภอปลาปาก จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้และการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีนางจินตนาวาชัยยุง สมาชิกสภาจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเปิด กลุ่มเป้าหมายจำนวน 100 คน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอปลาปาก 28 มกราคม 2565 กศน.อำเภอปลาปาก โดยนายสมพันธ์ นั่นอุดร ผู้อำนวยการกศน.พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมติดตามข้อนโยบายเร่งด่วน การจัดทำหลักสูตรอาชีพชุมชนอำเภอละ 1 หลักสูตร และติดตามการทำงานของบุคลากร โดยใช้หลัก PDCA เข้ามามีส่วนร่วม ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม